สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้เฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาดำนาเด้อพี่น้องลืมถือศพมือ
น่ะล้างมือขอยเขียวแล้วบ่แม่นดำเขียว
ดำนาเฮามาเปิดคลิปยามแลงเนาะพี่น้อง
อืม
อันคุณพ่อฝั่งไทยเพิ่นจ้างให้น้องแพรวเนาะคำหน้าคนอื่นเฮาก็บ่ไปแค่นอนๆในนา
แล้ว
เอ้ยสามแสนกีบก็ห้าร้อยบาทพี่น้อง เพราะว่าก็แล้วก็ได้ก็ฮอดวันเกิดเฮาแล้วก็พี่น้องหาเงินใส่วันเกิดก่อนพี่น้อง ไผอยากไผอยากเลี้ยงก็เลี้ยงได้เด้อพี่น้องวันเกิดเฮาพี่น้อง
สปอนเซอร์เขาได้วะ
<laughs> สปอนเซอร์เขาได้เด้อจ้า นี่ ใครอยากเป็นสปอนเซอร์ให้เอ๊ะอีเมลว่า ซื้อหมูให้ก็ได้เด้อพี่น้องหมูเฮาในโตให้พี่น้อง นี่เขาขายบ่แพงโตพันกว่าเด้อ เดี๋ยวก็สิพาเพื่อนพี่น้องไปดำนากับหมูหมูเนาะพี่น้องไปเบิ่งเลยนะจ้า ไปดำนาจ้า โอ้ยนาดำนาคนมีเงินไปดำนา พูนมาจากไผ
ปิดหน้าปิด
คนมีเงินไปดำมึงแน่นี่ทายของกระเป๋าเบิ่ง ว้าโตเงินหลายนี่พายของกระเป๋าบ่นี่คัก บรรยากาศก็ดีดีหานมีฮอตเงินได้ค่ะ นั่นนี่อาบน้ำนี่แต่สีแดงเลยเนาะนี่ น่าลงอาบน้ำนี่นะ
ย่านพี่ต้มถึกหนาเลยปิดหน้า
ไปดำนาจ้า น่ะใบไผ่ก็บ่มีจ้างวันละพันเนาะน่ะ อือพอดีเลยหกเจ็ดพันเลยนะ ไปดำนาน่ะเออเขาก็โลกาไว้หลายเลยเฮ้ย
สบายเนาะ
เออ ป้าสาวดอนกันสักคน ไปก่อนหมู่เลยนี่เขาก็ดำได้หลาย หน้านี่มักมีน้ำรถไม่ไว้ที่นอนา
ต้นที่
ดำนาจ้ะหน้าเฮาบ่ได้ดำเด้อ ฮู้ มึงว่ามึงไปกับไผนะฮะ
ที่ฝั่งเนาะ
โอ้ ยมาดำก่อนหมู่เลยเนาะนี่แห้งมาแต่เช้า นี่พี่น้อง โอ้มีแต่ไหใหญ่
ใหญ่มาก ใหญ่เกิน
มีแต่ไหใหญ่ เน่เน่ใหญ่มาก
ใหญ่เกิน
ใหญ่เกินแบบมันใส่ไผ่ฟางคู่เฒ่าใส่นี่แหละ
โอ้ยอย่าบุลี่
อ่อนวะน่ะ
ออก
พี่น้องมาดำนาได้จ้า ให้นากับมิตรไห่โตๆเลย เฮ้ยนี่น่าโซสเต็ปการดำนาจ้า
มาได้จ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าเราอดหน้าจะเว้นหน้าได้เสมอเนี่ย
ยันยันยัน เอฟ ซี จืดเดี๋ยวเขาสิคิดฮอดใหม่
อุ้ย กล้ากับงามอะไรรอ ดำนาบ่ ดำนาจ้ะ มันดำนาได้จ้ะ
กระดำใกล้อีนาย
ยืนพี่นาย นายยืนพี่นาย
ว่ามึงไปทางนั้น
มาเก็ตมา มาพี่ มาดำนาน้องแพรวจ้า
อุ้ย
โซซีมือหน่อยโซซีมือหน่อยสิ
ไว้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 
วู้ฮู้เห็ดคือในกล้องซื้อแหละนี่ค่ะ
เอออยากดำแหลดเลยเนาะ
โดน โอ้โหดำนาก็เป็นได้
เอยใกล้แล้วได้ระดำน้ำไว้
พี่น้องอย่ามาพี่แล้วมันต่ำพอแล้วมันไกลมันจอมพอนี่อยู่พี่ต่อ เดี๋ยว
ได้น่าน่าตรงนี้ ดำทางใด
พี่ต้องพยายามมาอีกจนมันก็จอมเข้ากันอีก ดำนาจ้ามันเด้อดำนาจ้า ดำหายแรงแล้วเลย เนี่ยหายใหญ่เติบเลยเนาะ <laughs> นั่นก็เขาโลกก้าแม่น้องแพรวกับพี่น้อง
เอาใหม่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องมามามา
ดำนาจ้าบอ
ดำนาจ้า
ไปลงสภาพคนดำนาใส่เสื้อสองสั้นล้างมือผัดลืมใส่ ดำ
มันคือดังมือบักโบ
คอยบ่หมักดำนากองก้นบ่
เอาแล้วเห็นได้นี่คือรถปีละกาไปเขียดเนี่ยบ่
หน้าคำคมหน้าความหักก็คือดำนาถ้าเฮาบ่ดำมันก็บ่แล้ว
เสียงได้เจอ
ได้
กันเลยแล้ว
คำคม หาย หายตัวนี้แห้งใหญ่ฟ้าตัวกว้างอันนี้ได้สองหายเมื่อยเปล่า ไปเฮ้ยลงมาลงมาสิแหละ เอา สบายดีจ้าบ่เมื่อยจ้า ความหักคือดำนาถ้าเฮาบ่ดำเฮาก็บ่แล้ว
เนาะ
เนาะ เฮาก็สิบสิบโมงหนึ่งได้นี่ก็ได้
สิบโมง
สิบโมงสามสิบหก
อีเหี้ย
ไปดำเลย
แจ๊บมาครบเลย
อะไรอะไรน่ะในมือน่ะ ลงมาดำนาเลย มามาเราจะดำอยู่เนี่ย เมื่อยเปล่า
เมื่อย เมื่อย
พี่น้องลงมาทางนี้แล้วกันนี่ มาเลยจับกล้องให้หน่อย ขึ้นแต่ดำนาละจ้ามาเก็บผักแยงก่อน
มาคือจับ
เดี๋ยวพาไปหนึ่ง นี่มีแต่เบี้ยใหญ่เนาะคน
น้ำนี่น้ำเนี่ย สี่ก็ใครได้เนาะเก็บง่าย
ว่ากองของงามอะไรถึงวันนี้ สภาพขึ้นแต่ดำนาสติ๊กเกอร์มีแบบนี้จ้า หมดสติ๊กแล้ว
เสียง
กินกับมะขอนแซ่บ
เลยงาม
คือมันใหญ่เนาะ เขากินยังไงแซ่บแกทำไมหอม
โอ้มันผักแยกโต๊ะผักแยกว่ะ มันผักแยงธรรมชาติมันคือผักแยงธรรมชาติ
เนาะ อ๋อ ยามนากะ มาดู มาดูเบี้ยหน่อย เออสลายก็คิวอ่ะ อันนี้นะพระเสือคนนะเออใหญ่บ่ งามอยู่เนาะ ไผ่ ไหนพักกันแย่งแล้ว ขึ้นแล้วเด้อจ้าอยากเขา ถ้าบ่แม่นว่า ถ้าบ่แม่นว่าหน้าน้องแพรวเฮาก็บ่มาคือกันพี่น้องให้ถ้าเบิ่งเด้อ ปอด ให้โคตรใหญ่เลย อันนี้ก็สิเป็นข่าวตาแหกเพิ่นเนาะนะเฮาบ่ได้ดำเด้อจ้า โอ้ยจะแม่นพายกับพองกับเป้นี่เนาะ ย่างขึ้นแล้วจ้ากาเพิ่นก็สิแม่นงาม เฮ้อ ว้าเล็บตีนนี่เล็บตีนคนงามนะ กาก็สิแม่นงามเนาะนี่
สันมาที่กาเฮาห่าว
งามขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นไทยนาเลยเด้อพี่น้อง มากะก็ได้สามไห่หนึ่งไห่ไห่ไห่ใหญ่เติบสองไห่ไห่ตัวนั้นมาสามแรงแล้วก็ ไปดำตัวนี้ก็พอดีได้สี่ไห่พี่น้อง เมื่อก่อน เมื่ออยู่ ฝนตกใส่วานนี่น้ำเขาก็ได้อยู่ อันนี้ยังบ่ได้ดำเลยนี่ หน้าน้องแพรวนะพี่น้อง โคตรลายเลย ลายแท้ลายหว่า ที่ต้มถึงหนา และมือน่ะเจ็บพี่น้องแบบ ล้างมือเขาลืมใส่ถุงมือบัดลงมาสิมาใส่เนาะดำปื้อๆมันเป็นการ นี่ข้างไหนกะ พี่น้อง นี่เสิงนี้มันสีขาว แต่เสิงล้างมือมันสีดำ พออยู่เที่ยงซื้อเขาก็บ่ค่อยใส่พี่น้อง แท้เดินเที่ยง เฮ้ยมันกระทินนี่ยังไม่ได้ป่งซ้ำ ไปใส่ ไปใส่ ต้นมะกะทิน มาอยู่นี่ดูสิถ่ายคลิปนี่คอนเทนต์นะ คือได้ปะเฮ้ยให้ให้อ้องอ้อง
น้องจนได้อายอายอาบน้องได้บ่
เด้อเฮียนน้องแพรวก็เด้
เพื่อนจะสับนี่
อ จะเหม็นคือไป เพจเพียงนี่ค่ะ
บอกกบจ้า
ไม่ใช่กบเฮ้ย ไม่ใช่กบนะ บอกกบพี่น้อง เฮ้อล่างต้นล่างต้มจ้า
บัดเมื่อเดี๋ยวทีนี้
ลิ้นนี่ใส่ แพ้ตัวอาบน้ำนี่นะ คือบ่อาบนี่บ่
มันก็บ่ได้คุณเนาะ
อือ กล้าลงทีเดียวยาก
เฮานี่ลงถั่วไปแล้วทำมันตื่น
บ่มีดอกบัวเนาะ
อะไรเนี่ยเธอรับฉันได้ไหมเนี่ยฉันดำก็เกิดจมขึ้นมาเลย
เด้อจ้าขึ้นตะดำนาเลยเด้อจ้า
พี่ตมติดหนาติดตาจะมีอะไรแม่ติด
คือทองมือลืมใส่ไปไหน
ว่าลีเดอร์อบเป็นผิดนี่
โดนปิดมากกว่า
มือเดียวมันก็เป็นผิดคือจังสาวขาว
อืมแต่เก่าเขาก็ดำไปสิเลยเนาะ พันนี้คือว่าม่านออกม่านออก <coughs> แพรวหน้าตัวกลางก็แพรวไม่ไทยใหญ่ ไม่ไทยใหญ่ ไปลงโตก่อน ไปเบิ่งกันอยู่ท้องเทียงแล้วจ้า สภาพเขา
เมื่อก่อนนี่
สภาพ ตำหมักหู
เอากูนั่ง
ป้าจะแม่นอมลูกเนาะ
เอาให้น้องเอาเอ้ยเอ้ยล่ะในลูกเอาหน่อย
มันชอบอะไรนะ เจ้าของมันอะไร
ตำหมักหูจ้า
บ่เช้าล่ะ บ่บ่เช็ดเอาไป เนี่ยมาล่ะยับเข้ามายับเข้ามายับ
แซ่บบ่ยังบ่ได้กินกระแซ่บเนาะ น้องแพรวซิมดู
โอ้กูใส่เป็นงัวเกือบปฐมรสดี
เนี่ยเนี่ย
โบเข้ามาไหม
บุแซ่บจ้ะ
แซ่บเปล่า
ดูดู
กินบ้าอันนี้แกไงมา
คนน้อยๆเดี๋ยวมากินหมูกระทะ
คนนี่ก็มารับจ้างลำนาเลยนี่นี่ สุดเพิ่นน่ะนะอ้าแนมทำไมหรอ แม่ถูกเขาก็ยักประหยัดหน่อยเด้อจ้า เออ
กินหมูกระทะกับข้าวจ้าพี่น้อง
อืมแซ่บ แซ่บบนะ
แซ่บ
แต่แต่มีร้าน
แม่ครัวตำหุงจ้าแกงหน่อไม้เขากินเลยเด้อแซ่บ
มือนั้นลูกเองค่ะ โอ้ยขอโทษขอโทษ
มีมีแต่แม่
กินเอา เผ็ดมากมาก น้ำจะเบิดจากจกแล้วนะ
มันจะใกล้ ไปนี่นี่
เผ็ดประเทศ
อยู่คอนแต่กับมีบ
ชาหน่อยก็นั่ง กินได้ไหมนะ
ใกล้กว่ากัน
กินปะ
ขวัญเดี๋ยวมา
กินปะตำหุงนี่
แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
แซ่บบ่ได้เอาไปทางนี้
เป็นทางเข่าทาง
ไปทางนี้ดีกว่า
น้องเพลดำนาดำนาแข่งฝนสายฟ้าสายฝนจ้า
กลัวจะข่าวเกินผู้บ่าวคนนี้
อ้าวกินนี่มันใส่ถุงมือติแพลว
ใส่จ้า
ใส่ตลอด
แย่จ้า มาก็มา
บรรยากาศดำนาแข่งฟ้าแข่งฝน
ยังอ่ะ
อันนี้ก็ฟังกำลังตกจ้า อันนี้ก็ไม่ดำนานะคะเขาหลกก้า
ทุกคนจะใส่ลายอะไรเด้อ
มาดำนา <laughs> ป้าดเลยดำหันขึ้นมาหายมันใหญ่หนึ่งก็ยังมันใหญ่อีกเนาะ เออ
บัตรบัตรขึ้นแล้วน้อยๆได้นะ
เออ ไกลน้องแพรดีกว่า
มามาใกล้กัน เนี้ยมา
เออเบิร์ดอีกแล้วคนบางลายคนหนึ่ง มันขี้เดือนในไส เมื่อพี่ล่ามาใกล้กูพี่ล่า ความหักก็คือดำนา
เกี่ยวกันยังของความหักกับดำนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิแบบความคมให้ฟังนี่ความหักก็คือดำนาถ้าบ่ดำเฮาก็บ่แล้วจ้า
ย่ามันบ่พอ
หน้าคอความคมให้ไหน
นี่ดึงก็ดึงไกล
ความหักคือดำนาเขาจะดำมันกับมาแล้ว
แป๊บหนึ่ง ค่อยคิดก่อน
โซเจี๊ยบจุบ
ค่อยบ่มีเขาคงเขาว่าบ่เป็น
เออบ่เป็นเลยดำนาโตดำ อืม
มือน่ะ กูว่าไอ้ลา
จะ อะจะจะ
กูล่าเขาว่าปากล่าเขาปากค้า
เฮ้ย ดำนาบ่
แม่ที่นายแม่แล้วบัด
ดำนาจ้า
แม่แล้ว
ใช่คุณไทยนา
บอ เอ้ยอีสัตว์เอ้ย สภาพโอ้ย เป็นไปไม่ได้เลย ดำเข้าไปดำเข้าไปให้ใหญ่เจ้าสิเลว ความบ่เก่ง ความบ่เก่งเนาะน่ะ
บ่มักผู้ชายดำนาก็ก้นไหนบ่
ไม่ได้มากผู้ชายดำนากลๆทำมันเลย
ดอนดอนอัน นอนดำนาให้เบิ่งดูจะมามีคนหมัก
โอเคโอเค
จ้า
บ่จ้าเมื่อย
ว่าม่วนมีสภาพมากเลย มาเด้อจ้าดำนาวะ
หัดสมัครลูกเคยดำนาให้พ่อ
หาสมัครลูกเคยอีพอเด้อพี่น้อง
อีพอ อีพอวะ
มันก็มองบักโต ใครดูได้มาเด้อค่ะ
โอ้
บ่ดูก็ได้เด้อจ้านอนตื่นสายหมักเนาะเพราะว่าเฮาหมักเองเนาะ
ย
เออผู้แม่นพ่อแม่หมักเลยจ้าชอบเอง
มาติดก่อนวะ คุณแน่ใจเหรออีนาย เฉพาะแล้วแม่น้องนายจะให้มีผู้บ่าวใกล้ๆเฮือนเนาะ แค่ว่ามีคนเอาเหรอ
คือตอนต้นยามเหรอ
อืม
ให้กับตัวแม่เฮาหมักคนดูคนหมั่นเด้อพี่น้อง นี่อีกอย่างหนึ่งเด้อรวยจ้า
พ่อแม่เปิดเผยความจริงแล้วไหม
ยืดขวาน่ะ
ในคนดำกันดูดู
นี่จ้าน้องลากับน้องเกด อันนี้ใครเอ่ย
เห็นอยู่เนาะนะ
คนงาน
แค่คือแข่งขนาดเลย
ไม่ทางไหน
เมื่อย
รับทางหลด
เมื่อยเลย เมื่อยเจ็บแอวหาความ
เมื่อเมื่อวานนี่ไปหาหน่อไม้ก็ลูกแปดลูกแปดเก็บตั้งว่าอันละเจ็ดพันกับเหี่ยงนั่นน่ะ
อืม
อ้าวนี่ใช่สันหัวตัวเดียวดิ
อันนี้อันหนึ่ง เหียอันหนึ่งเหียโตเป็นกระตุน อันนี้ค่ะ
มาเหียจีบเนี่ยมันลายน้ำผม
เออมันไหลไหลทำเก็บดำให้บ่เหีย
กิบดำกูให้เหียเลยกู
เออกะเหียกูกะล่ะกูซื้ออันเมื่อนะฮะเด้ มาพี่น้องนำหน้าได้จ้า
ไม่ยังวะ ว่าวอีกแล้ว
ก็ไปอื่นลบมาก่อน
ลืมคำว่าเหรอ
ไปหาหน่อไม้ก็เย่จุดหัวอะไรยังดำน้ำใจ
คนมันที่บ้า ยูทูบ น้ำลายน้ำตาเหรอ ตัวเองเกิดเนาะ
เอาสิไปหาหน่อไม้มาไว้แท้
แล้วมันคือของจริง
มาไม่มาแบบมันมันหลัดตัวนี้ก่อนว่าจะว่าพื้นยังไงโอ้ย ให้นี่หน้าดำนะคะมันแพงด้วยสะครับเราดำ
ลืมอัดคลิปบ่
คนสลาดได้พี่น้องก่อนพุทธาพุทธลงมาเหยียบมาก่อนว่าบอลได้แข่งบ่ได้บ่แข่ง
เขาคนสลาดเนาะ ใส่สูตรนี้เด้อไปดำนาเด้อ
ดำน้ำไม่อยากก็ใส่สูตรเด้อไม่อยากบอลนี่แข่งดำเด้อบ่
ว่าดีเลย
ไม่อยากฉันโอ้ยเด้อลูกไผ่โดย
นี่ค่ะ
ดำแล้วลูกหลานเอ้ยดำบ่อนอ่อนๆเด้อไม่อยากจะดำเอง
ค่ะ
เห็ดใช้ในกล่องซื้อเทจริงเขาดำมาไว้เลยจ้า
เสือได้แล้วความจริงได้เราบ่ได้ผิดตัว
นี่เห็ดในกล่อง
ว่ามือหักเด้อยังไง มันไม่ได้คุ้มเด้อบ่
เล็บมันยาวๆมั้ง แท้กับเขาสิบอก เขาไปตีกับคนกันเลยเล็บหัก
เรียบร้อยใหม่ใช่ไหม
เราไปตีกับคนกันเลยเล็บฮัก
ตามกูจ้า
แบบว่าเล็บก็ฮักเล็บมาไหมหมอ
ไปยุ่มซอยกันติ
เออเล็บเลยฮะ
ดำแล้วแล้วให้ใหญ่จ้าพี่น้อง แล้วก็สิไปดำให้ ตัวยังบ่แล้ว
เอาได้สิจ้าก็ จะไปเจอไปว่าเอา
โอ้ยสิมาแล้วก็แล้วเลยเนาะ
แต่ก็หานะผมได้อยู่ดอกไอ้นึง
ตาหนึ่งก็จะได้อยู่ช่องสามร้อยมาตะกร้าละฮะ ลุกอัดอัดตาใส่เรา
ยังแต่แถวนี้บัดเนี่ย อ่อนอยู่โน่นน่ะ
เออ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 เห็นอยู่นี่ โอ้ตายสิบันนี้ มากันหน้าเด้อพี่น้อง มาแล้วจ้า
แล้วแล้วบัดนี้สามไห้ สี่ไห้เนาะ สี่สี่ มีทางอย่างไร นี่ยังกะ แม่ขี้ต้มหน้า ว่าอะไรนะว่าเธอกันจะไปสักเสือนะหันในนองแพรวดิ สักแล้วก็เมื่ออะไรก็สัก
อืม งามเลย
นี่หันคืองาม งามงามบ่
เออเอ้ยเราบ้านที่แรกมาแล้วในนี่นี่มาดำตะเฮง
สักก่อนเนาะ ไป
ไออ่อน อันนั้นอ้อนะ
จะเขาแก่เพียงแหละอันนั้นกะ
ข้าวอ่อนไปพูด
ชาวอ้อนได้พวกพลังได้
เขาแก้ไปเท่าว่าว่าปีแล้วอยู่นะ
เท่าแก่อายุชื่อทันเด
อันนี้อะ
กูเป็นเท่าแก่เงินคำ
เสียมาให้ อันไปเท่ามาแล้วพากันให้ไปเท่าชื่อน้ำแข็งครับมัน
ไปจ้าไหม ขำละจ้า สำหรับคลิปนี้เขาก็มาดำนาเลยพี่น้องใครจะให้ไปดำนาใครก็ไปบอกได้เด้อจ้า วันละพันบาทเด้อ ขอตัวลาไปก่อนกินน้ำพบกันใหม่บ๊ายบายสบายดี